นี่นะ เราก็ปีนออก แบบนี้ เราลงมาเห็นไหม
อ่ะ
อ่ะทำดิ
เอ้ยเอาวะเอาดี
เฮ้ยเอาว่ะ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 
เฮ้ย
เฮ้ยมันเรียนรู้ได้เห็นไหมไม่ได้โง่หุ่นยนต์อ่ะมันเจนใหม่แล้ว ใช่ไหม อืม ประตูน่าจะหนักแหละเข้าใจอยู่
บอสทำอะไรอ่ะ
ขอน้ำส้มหน่อยดิ
อะไรนะ
ขอน้ำส้มหน่อย
ไม่มีเลยไม่มีอาหารเลย ไปซื้อไหม
ไม่อยากแดกเนื้อเสียดายเฮ้ยมีสี่ชิ้นไม่อยากกินอ่ะ
กินไปเลยซื้อใหม่
โอ้เสียดายเนาะ
อ้าวใครเข้าบ้านเนี่ย
สาวทำให้ ก็ เนี่ยไอเมื่อวานอ่ะ ไอไอพวกไอเจ็ดเยียไอหวังปี้อ่ะปืนบวกห้าหาย
อืมแล้วไงต่อฮะห้าปืนบวกห้าหายเลยเหรอ
เสร็จแล้ว ใช่ปืนบวกห้าไม่พูบวกห้าหาย
ใครอ่ะ
แล้วเหมือน เหมือนเมื่อวานอ่ะมันพูดประมาณแบบว่ามันไปขอจบแล้วใช่ไหมเสร็จแล้ว
อืม
เหมือนมันโดนพูดอะไรสักอย่างไม่รู้อยู่ๆมันก็หลุดบ้าคลั่งอ่ะแบบด่า อันนี้ผมอยู่ผมเห็นเลยนะแบบมันด่าแบบด่ายับเลยอ่ะ
อืม
ด่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะ เขาก็เลยไม่ให้จบ เหมือนเหมือนว่าเขาเรียกอะไรวะน่าจะเป็นรถอะไรสักอย่างอะผมจำไม่ได้ที่หน้าตู้ที่เขาพูดอ่ะ เหมือนแบบ ไอ้หวังอ่ะมันจะให้ ซี แปด หกสิบสาม point แต่ว่า พวกนั้นเขาไม่เอาเขาน่าจะเอาอะไรรถอะไรไม่รู้ของเขาอะแล้วก็เงินมั้งแล้วก็เงิน แบบมันมันบอกว่ามันไม่มีจ่ายแล้วแล้วแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ไปพูดเลยสักอย่างแล้วไอ้หวังมันก็บ้าอาละวาด เสร็จแล้วลุงเขาก็พูดว่างั้นมึงก็ต้องหา แบบว่าแก๊ง หนึ่งหนึ่งในสี่จักรพรรดิอะเพื่อแบบไปไก่เกลี่ยให้อะไรประมาณเนี้ยเหมือนมันจะมาให้ เหมือนมันจะมาคุยกับบอสอะ
อืมอืมอืม ไก่เกลี่ยเรามีหน้าที่แค่แค่ตอนตอนเขาเรียกเงินใช่ไหมแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปแบบว่า เอาง่ายไอ้แก๊งอะไรนะซาเวจใช่ปะ
ใช่แบบ
คือถ้า
ใช่ครับซาเวจใช่ใช่
คือถ้าถ้าซาเวจจะตีต่อเราก็ไม่มีสิทธิ์ยุ่งกับเขานะต้องต้องให้เขาแบบ
ใช่ใช่ผมเข้าใจอยู่
ให้จบด้วยแล้วเราค่อยไปฟัง
แต่เมื่อวานผมแหลมไปทีนึง แหลมใส่ซาเวจ
เออแหลมแม่งไปเลยตอนนี้เราใครก็ได้เว้ย
ผมผมแหลมมันมันมันเล่นหน้าหน้าหน้าเล่นไงมันแบบเอาปืนบวกห้าหายเลยอะเวอร์จัดอะ
เออกูเออทำไมมันเอาสุดขนาดนั้นมันไม่เล่นเอาสนุกอะเนี่ยกูว่ามันสุดเกินไปนะจริงๆมันกดแขนอะไรกันมาวะ
เหมือนว่าผมไม่รู้อะเมื่อวานอะคือเขา fight กันประมาณ เกือบสิบนาทีอะตำรวจไม่อยู่ที่บ้านอะตอนแรกแบบเจเยียฆ่าเกือบหมดแล้ว
อืม
แล้วแบบเขากำลังอุ้มออกไปใช่ปะแล้วเหมือนซาเวจ reset ได้อะชุบมาบานเลยอะ แล้วเหมือนทีเนี้ยเจ็ดเยียหมดเลยอยู่ในตู้ประมาณเป็นยี่สิบเป็นสิบเกือบยี่สิบอะ เข้าตู้แล้วไอ้หวังปืนบวกห้าหาย
นั่นมันมัน
แต่ไฟไฟกันมันจะ
มันแก๊งใหม่ไม่ใช่เหรอทำไมมันมีไปมี story อะไรกันทำไมมันถึงรุนแรงขนาดเนี้ย
สูตรเรื่องสูตรบอสเรื่องสูตร
สีสูตรเนี่ยนะ
ใช่เรื่องสีสูตร
มันถึงขั้นก็ต้องเอาหายกันขนาดนี้เลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
มีเรื่องอื่นไหม ที่มันกูว่าต้องมันต้องมันต้องหนักมากนะที่เล่นกันขนาดเนี้ย
มันน่าจะบัฟแต่แต่มันบัฟมันบ้ามันด่ากันยับด่ากันแบบโกรธกันจัดเลยอะเมื่อวานอะผมได้ยินอะ
อืมก็เป็นคำบัฟด้วยใช่ไหม
น่าจะเรื่องบัฟบัฟหนักอะ
อืมอืม
ผมดูทรงละ แต่แต่บัฟหนักจริงนะตรง ไอ้หวังด่าอะไรสักอย่างอะ แล้วทำไมกูจะด่ามันไม่ได้อะ นี่นี่อะไรสักอย่างโอ้โห ด่ากันมันอะ
อุ้ยแต่มันกูมองเอาในมุมกูนะคือ มันเป็นแก๊งใหม่อ่ะเจ็ดเยียจริงๆไม่ไม่น่าเล่นถึงถึงแบบขนาดแบบเอาหายขนาดนั้นเลยนะเว้ยมันว่ามันรุนแรงไปว่ะ
ใช่ใช่ใช่ จริงปืนบวก ปืนบวกห้ามันหนักมากอะเป็นผมผมก็งอมอะผมยัง ผมใจผมตกใจเลยที่แบบเห็นมันขึ้นขึ้นสองทีแล้วไปถามมันบอกว่าหายจริง ไม้บวกห้าด้วย เผลอๆไอ้คนที่อยู่ในตู้รอบสองอะไอ้ที่ที่มันเอ๋ออะโดนโดนดักจุดแล้วก็เพราะมันเยอะมากบอสเยอะจริง แล้วตอนนั้นตำรวจเหลือสี่คนอะแล้วมันปลดทุกอย่างอะเผลอๆหายอีกอะอาวุธอะ
ตัวอะไรดี
หายเพิ่มไหมมีมีแค่นี้เหรอมีแค่หวังหายคนเดียวเหรอ
ผมผม ผมผมไม่รู้ว่ามันมีหายเพิ่มไหมแต่ผมมั่นใจว่าไม่ใช่แค่หวังที่หายอ่ะดูทรงแล้วอ่ะ แล้ว ผมผมเลยแบบว่า โห ผมผมพูดประมาณแบบว่าอะไรนะเหมือนพี่ลุงเขาบอกว่า แกล้งบอกว่า Lucky อยากคงอยากเล่นแหละผมก็เลยบอกผมก็อยากลองเหมือนกันครับเห็นปืนบอกห้าหายอะไรแล้วผมก็แหลมไปทีนึง อืมแต่เหมือนเขาจะไม่สนใจแต่ไม่รู้ว่า รับหลังหรือตอนหน้าเขาจะพูดยังไง เขาอาจจะเอาเราก็ได้นะบอสจริง
ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเล่นหนักขนาดนั้นอาจจะเป็นเพราะหวังปากดีไปหรือเปล่า ใช่ไหมเหมือนแบบตายเพราะปากงี้ปะ
ไม่แต่ผมมองว่าปากดีปากดีไปเอ้ยแต่มันปากมันปากดีจริงมันก็ปากดีจริงๆแหละเมื่อวานที่ที่เขาพูดอะที่หวังมันพูดอะ
เออมันมันมันแบบ กูไม่ถูกมัน
ตอนแรกมันขอจบใช่ไหมมันขอไอหวังมันขอจบปุ๊บ แล้วก็มันก็พูดว่า เหมือนประมาณว่า กูไม่จบและอีสัตว์ มันพูดอย่างนี้เลยกูไม่จบและอีสัตว์จะต่อก็ได้นะ แล้วก็อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกูจะหยิกจิกหัวมึงแล้วก็ตบอะไรสักอย่างเนี่ยโคตรโอ้โหด่ากันโคตรแรงอ่ะ ด่ากันบัฟกันหน้าตู้อ่ะ
ว่ามันยังยังคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้วะมันไม่มันไม่รู้ไงว่ามันไม่ได้ตัวคนเดียวอะมันมันเหมือนแบบใช้อารมณ์เกินไปนะถ้าเป็นอย่างนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่มันมันคุมมันคุม ใช่ใช่มันคุมตัวเองไม่ได้เมื่อวานมันบอกอยู่ว่ามันหลุด
ร้อนแหละเข้าใจอยู่เป็นเป็นกูกูก็
โอ้โหเป็นหัวห้าบอส
เอองอมอยู่นะ
หัวห้าด้วย
ไม่แต่กูเสียกูกูไม่อะไรนะแต่ถ้าคนในแก๊งกูเสียกูรับไม่ได้จริงๆอะแบบคนอื่นที่แบบลำบากกว่าเราอะ
งอมจริง มันมันหลุดขนาดออกมาต่อยนอกตู้อ่ะมันท้าให้ออกมานอกตู้มันก็ออกมาต่อยนะ ไอ้หวังอ่ะ
หมดไฟเลยมั้งเนี่ยกูดูทรงกันโดนขนาดเนี้ย
วางหายหลายรอบแล้วนี่
ไม่ผมกลัว คนในแก๊งมันหมดมากกว่าดิ จริงๆมันเป็นแก๊งที่น่าน่าจะเติบโตได้ได้มากกว่าเนี้ยกลายเป็น กลายเป็นต้องแบบไอ้นี่แหละดูทรงต้องเซตใหม่หมดเลย
หนักเกินเล่นเล่นแรงไปอะไม่รู้มองอะเล่นแรงจัดอะ ส่วนเราที่เดือดก็มีแค่เรื่องคำพูดกับสีสูตรสองอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
แต่ตอนแรกที่เขาจะเคลียร์จบกันมันไม่ได้มันไม่ได้เดือดไง แต่อยู่หวังมันแบบเหมือนโดนปั่นโดนปั่นอะ แล้วปืนมันเพิ่งหายมาด้วยมั้ง
มันก็แหลมจริงไอ้หวังอะแก๊งมันอะมาถึงก็ใส่สีแดงเลยมันแบบกูมองว่ามันกระทับเส้นอยู่นะ
ก็ก็ถูกบอสแล้วก็
เออมันมันเกรียนนะมันมันดูมันดูแบบ ดูเกรียนอะ
ไม่แต่ผมเข้าใจมันอยู่อะเข้าใจมันอยู่มันแบบคนรอดีเลยเข้าแก๊งมันดูดิคนมันพร้อมอยู่นะบอส แต่ว่าผมก็มองว่ามันก็ยังสู้ไม่ได้อะ ประสบการณ์มันยังไม่ค่อยมีอะ
ไฟมันแข็งใช่ไหมล่ะ
ไฟไฟแข็งตอนแรกชนะเลยยืนยืนอย่างเยอะอะแต่ว่าแบบหลายๆเรื่องอะเขาแอบชุบกันมาได้ไงแล้วคือมันยืนตีที่บ้านเขานานเกินไม่ยอมห่อไปสักทีอะบอส
ไอ้หวังอะ แอคไงแอคไงเล่น
บอสเห็นบอสเห็นตอนนี้ปะไอตอนที่เรา ที่เราที่อะไรวะ
เหมือนเรา
สนามบินล่างอะใช่
แรกๆว่าที่ตีแล้วไม่สนที่อะไรกัน
แรกๆอะที่ตีแล้วไม่สนที่อะไรชนะก็
ยืนบัฟเฉย
แต่อันนี้มันเป็นบ้านเขาไงเขาก็ขึ้นไปคราฟของมาชุบเพื่อนเรื่อยๆคราฟเกาะคราฟอะไรมาเล่นเรื่อยๆอะนั่นอะ จนมันแพ้อะ
ไม่แต่เราเราตี เจ เค เราก็บัฟบัฟเยอะอยู่นะทำไมเขาไม่เห็นเอาเราขนาดนั้นเลยอะ
ไม่มัน น่าจะไม่ได้หนักขนาดนี้มึงบอส
อยากอยากรู้มันบัฟอะไรกันวะอยากอยากฟังอะ
ผม
เอ้า
ผมเท่าที่ผมได้ยินนี่ไงถามถามเขาเลยนี่ กำลังคุยเรื่องเรื่องเรื่องหวังพอดี
สวัสดีครับพี่ชาย
มึงมาไงเนี่ยขับรถมาหรือวิ่งมา
เดินเดินมาตรงหลังเวทีครับพี่
งอมมาเลย เราเราไปบัฟอะไรเขาบ้างอะทำไมเขาถึงเอาเราหนักขนาดนั้นนะ
ก็จริงๆว่ามันมันมันจะจบแล้วอะพี่ก็คือ
มันมาไงวะ งง
คือตอนแรกผมก็ขอรถของเขาไปอะเขาเรียกเงินสิบห้าล้านกับแท็กมาคันหนึ่งอะพี่ แล้วเมื่อวานผมก็ลองต่อแล้วอะพี่ก็เหลือแค่แบบลองเหลือ สี่แปดอะแต่เขาก็บอกว่าเขามี สี่แปดเยอะแล้วเขาไม่เอาพี่
เขาเจ้าแท็กใช่ไหม
ก็คือเขาเจ้าเขาเจ้าแท็กกับเงินสิบห้าล้านพี่
ตีกันแค่วันสองวันเองนะ
เออเยอะไป
อืมแล้ว ตอนว่าผมผมผมไม่มีขนาดนั้นนะพี่
ห้าเลยเหรอ
จริงมันก็มีอะพี่แท็กคันหนึ่งกับ ซี แปด อะพี่กับแบบ กับเงินเงินมันไม่มีด้วยอะกับแบบ ผมมองว่ามันมันเยอะมากเลยอะพี่สำหรับแก๊งผมที่เพิ่งแบบเพิ่งขึ้นมา
อะไรอะไรมึงหายบางคนในแก๊งอะไรหายมึงอ่ะ
ปากหลามพี่กับปืนบวกห้าแล้วก็ไม้บวกห้าของผม
ก็คือมีมึงกับคนในแก๊งอีกหนึ่งคนใช่ไหมที่หาย
ใช่ครับพี่ พี่พี่ชายพอจะช่วยผมแบบไกลเกลี่ยได้ไหมครับพี่แบบ ผมผมอยากจะคุยขอจบกับเขาอะครับ
เขาให้เราจบหรือเปล่า
เมื่อวานผมเผลอเผลอปากไปเผลอไปรอบอะพี่
อย่างอย่างแรกเลยนะอย่างแรกเลยนะหวังเองอ่ะต้องไปคุยกับเขาก่อนเว้ยถ้าเองจะให้แบบคุยจบอ่ะเองต้องไปคุยให้แบบว่าขอจบกับเขาก่อน แล้วถ้าเขาเรียกมากเกินไปอ่ะถึงจะมา ตรงนี้ได้
เดี๋ยวไปด้วยก็ได้ก็ไปถามเขาว่าเขายินดีให้จบหรือเปล่าแต่ถ้าเขาไม่ให้จบคือเองก็ต้องก็ต้องก็ต้อง ต้องสู้ต่ออ่ะ นึกออกไหม
ครับพี่
อืมต้องลองไปคุยดูอ่ะ
พี่พาผมไปได้ไหมครับผมไม่มีรถอะพี่
ไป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 คุย เอารถสี่มาไอ้ไฮ
สองร้อยโลมาดิไปเราอะ
รอรอแป๊บหนึ่งนะบอส มันมีแบบไอ้ นี่มันบอกว่าติดต่อมออยู่กำลังเข้า
ใช่ปะ